สวัสดีครับ พบกับนพชัยครับที่ปรึกษาการขาย MG กรุงเทพสาขาลำลูกกาครับ วันนี้ครับพามาชม MG ES ครับ รถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับที่ชาร์จเต็มนะครับ วิ่งได้ สี่ร้อยสิบสอง กิโลเมตรนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นสีแดงนะครับ สวยๆแบบนี้ครับ ไฟหน้านะครับเป็นออโต้เปิดปิดอัตโนมัติครับ มาพร้อม Daytime นะครับ ด้านหลังนะครับ ไฟหลังเนี่ยก็เป็น Full แอล อี ดี เช่นกันนะครับ คันนี้ครับชาร์จด้านหน้านะครับที่ตัวรถนะครับรองรับ เอ ซี และ ดี ซี นะครับ ชาร์จเต็มนะครับศูนย์ถึงร้อยเนี่ยไฟบ้าน เอ ซี นะครับ เจ็ด ชั่วโมง สิบห้า นาทีเท่านั้นเองนะครับ ชาร์จตามปั๊มนะครับที่เป็นไฟ ดี ซี นะครับ ศูนย์ถึงแปดสิบ เพียงแค่ สี่สิบห้า นาทีเท่านั้นครับ รถคันนี้ครับบอกเลยนะครับเป็น วากอนนะครับที่มีมิติตัวรถครับยาว สี่ เมตร สี่เมตรแปด นะครับ กว้างนะครับเมตรแปดนะครับ สูงเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ ตัวล้อครับล้อแม็ก สิบเจ็ด นิ้วมาพร้อมกับยาง สองหนึ่งห้า นะครับ ห้าศูนย์ สิบเจ็ด นะครับ ตัวล้อเนี่ยนะครับมาพร้อมดิสเบรกนะครับทั้งหมด สี่ ล้อด้วยนะใน MG ES ครับ ด้านหลังครับ Full แอล อี ดี ครับมาพร้อมกล้องถอยหลังนะครับ และตัวเซ็นเซอร์ด้วยนะครับ ในภายในตัวรถนะครับ คันนี้ออกแบบมาได้หรูหรามากๆครับ ตัวเบาะนะครับไม่เหมือนใครนะครับ เป็นผ้าที่เป็นเหมือนยีนนะครับ แต่เป็นหนัง พี ยู นะครับ ตัวคอนโซลนะครับนะก็จะมีตัวผ้าตัวนี้นะครับ อยู่ด้วยเช่นกันนะครับ และเป็น double layer ตรงกลางครับ ออกแบบดีไซน์มานะครับ ได้แบบไม่เหมือนรุ่นอื่นๆเลยครับ ถ้าลูกค้านะครับสนใจ MG ES นะครับ ติดต่อนพชัยเข้ามาเลยครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ครับ รับรองเลยครับว่าได้แคมเปญดีๆ แน่นอนในงานมอเตอร์โชว์ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ดาว ยี่สิบห้า ผ่อน สี่ ปีใช่ไหมครับ ติดต่อนพชัยมาจะได้ดีกว่านั้นแน่นอนครับ ถ้ายังไงครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับนพชัยด้วยนะครับ ติดต่อนพชัยได้ง่ายๆครับ กดลิงก์ใต้คลิปนี้ครับ แอดไลน์เข้ามานะครับนะ ถ้ายังไงครับวันนี้นพชัยขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ